ลบ
สวัสดีค่ะ
ลบ
สวัสดี FC
ไปบ้านเลยไปบ้าน
ทางช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงทุกท่านนะคะ
บ้านเล ย
นี่นะคะมาดู
จ้าง
ไพวันหูกลางนะคะ
ไป
ได้ยินเสียงรถมาหูกลางเลยนะคะ วันนี้พี่น้ำฝนหายไปไหนไม่รู้นะคะ
กล้วยยังไม่สุกเลย
ควานพาไปเที่ยวที่ไหนไม่รู้นะคะ ยังไม่กลับบ้านเลยนะคะ นี่หมูตอนของเรานะคะ สดใสแข็งแรงอู้จูใครออกอ่ะ จูใครออกน่ะอู้ไม่อายเลย
เจอใครเออเจอใครเออเจอใครเออเจอใครออกจุ๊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 เอาเจอเจอจุ๊
<laughs> ตีลังกาใส่
จุ๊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 
จูใครออกนะไม่อายเลยอ่ะ ไม่อายเลย ดูออนอยากเล่นด้วยนะคะ
จึ้ง
<laughs> เดี๋ยวก็พลาดท่าไพวันอีกอะสิ ระวังนะ
จึ๊บ
ผมเป็นผู้บ่าวแล้ว
เป็นผู้บ่าวแล้ว
พลังผม
ปลุม
เยอะนะครับ จะบอกให้
ปลุม ปลุม
<laughs> ไพวันล่าเริงสดใสแข็งแรงมาก อากาศหนาวนี่ห้าวมากนะคะ อากาศหนาวห้าวๆดูนะคะ ดูนะคะ ตั้งท่าตั้งท่า นี่ <laughs> ดูนะคะ โพสท่ารอ
ถึง เวอร์วอซื้อเออเวอร์ซื้อ
<laughs> ความน่ารักของรถถังของเรานะคะ
เวอร์
<laughs> น่ารักไหมคะ FC ก็
รอกล้วยสุกครับกล้วยมาให้
FC จากกรุงเทพนะคะ
รอกล้วยสุกก่อนนะครับ รอกล้วยสุกก่อนนะครับ
ส่งค่า
รอกล้วยสุกก่อนนะครับ
อาหารนะคะมาซื้อกล้วยให้เด็กๆนะคะ
เอารอกล้วยสุกก่อนนะครับเอารอกล้วยสุกก่อนนะครับผมเอารอกล้วยสุกก่อนนะครับ
ซื้อไว้แล้วแต่ว่าได้แต่กล้วยสุกนะคะ เพราะกล้วยตัดมาจากต้นสดๆจากจังหวัดเลยนะคะ ก็ต้องรอให้สุกก่อนนะคะ จะ เอามาให้เจ้าหมูตอนรถถังกับ เด็กหญิงสายฝนของเรานะคะ แล้วก็พี่น้ำฝนนะคะ ไม่รู้พี่น้ำฝนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ยังไม่กลับมาเลยนะคะ
ไปวัดป่าไปวัดป่า
อ๋อ พี่น้ำฝนไปวัดป่ายังไม่กลับเลยนะคะนี่
หาแต่เพื่อนเล่น
อยู่แต่หนุ่มน้อยของเรานะคะ <laughs> หาเพื่อนหยอกตลอด หนุ่มน้อยร้อยลีลานะคะ หนุ่มน้อยร้อยลีลาลีลาเยอะจริงๆนะคะ
ห่างเขาก็เต๊ดเต๊ดเลยสะดุดเอา
ฟาด งวงฟาดงาฟาดหางฟาดขานี่ได้ทุกท่านะคะ เดี๋ยวก็ได้เข้าโรงเรียนแล้วนะคะ จะรู้กอไก่ขอไข่กับเขาหรือเปล่าเนี่ย
จู้
โอ้โห หลบไม่ทันนี่ มีฟันร่วงนะคะ
รู้ เองจะทำอะไรรู้หมดแล้วรู้หมดแล้วเองจะทำอะไร
ควานต้น อย่าเสียท่าผมนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ไม่ได้หยอกมานานแล้วนะคะ
ขยักหยอก
บ้าพลัง
มาไม่ได้ มวยโต ยังไงก็อย่างนั้น แอบไปยิ้มเลย
<laughs>
เดี๋ยวเจอดีเจอดี
ไปตั้งหลักนะคะ
อันหนึ่งสองสาม
เพื่อรอโอกาส ถ้าหลบไม่ทันนี่
ฟิว
เรียบร้อยเลยนะคะ ความน่ารักของรถถังตาแป๋วๆนะคะ นี่ก็แยก แม่นะคะหย่านมได้
กี่วันถ้าไม่ใช่จะอาทิตย์อีกหรือเปล่า
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วจะ 2 อาทิตย์3อาทิตย์แล้ว
อยากทำให้เราชื่อ ชื่อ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 วันชื่อ
นี่ความน่ารักสดใสนะคะ มีให้ชม
วันชื่อ
ตลอดนะคะ
เวิร์ดสูง
เจ้าหมูตอนของเราดูนะคะ
สูง เออสูงเออ
น่ารักไหมครับ
วันชื่อ
FC
วันชื่อ
ผมน่ารักไหมครับ ดูนะคะ
วันชื่อ
<laughs> ความน่ารักของเจ้ารถถัง
สูง
แต่กิ๊กนั้น นานๆไม่ได้นะคะ พลาดท่านี่หงายหลังเลยนะคะไพวันรอแค่จังหวะ
เล่นแรงไม่ใช่หรอกเล่นแรง เล่นแรง
รอแค่จังหวะ
เล่นเล่นแรงเล่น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 
เพราะว่าเป็นเด็ก
เล่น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 
บ้าพลังนะ ใครนิ่งเนี่ยผมจัดการเรียบ
เขาเล่นแต่เขาเล่นแรง
<laughs>
ผู้ชายอย่างนี้แหละเล่นอะไรกันแรง
เล่นแรง
ทำไงจะจูงไปไหนได้แบบนี้ใช่จะวิ่งตะเลิดบ่
<laughs> ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เดี๋ยวก็จะพาออกไปเรียนรู้
ต้องใช้
ดูนะคะ
อยากเล่นนี้
ดูมีท่าอ่อยท่าอ้อนนะคะ แต่ถ้าหลบไม่ทันนี่หงายเงิบ
ไปดูเขาจะตีเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งสองหนึ่งสอง
ฟิว <laughs> เขารู้เชิงหมดแล้วไพวัน
รู้เลย
ไม่เสียท่าให้หรอก
อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
รู้นะคะ รู้ว่าไม่มีของกิน
จะมาเอ่ย
<laughs> ถ้ามีของกินนี่จะ
ตาทะเลด้วยทะเลเหมือนกันนะ
อีกสไตล์หนึ่งนะคะ จะนิ่ง น่ารัก อ่อนโยนนะคะ ถ้ามีของอร่อยอร่อย เดี๋ยววันหลังก่อนลูก เดี๋ยวจะเอากล้วยสุกมาให้
เดี๋ยวกล้วยสุกก่อนเอามาให้
กล้วยแสนอร่อย ไม่มีของกินก็จะ รุนแรงใส่หน่อยนะคะ โดนจับตูดนี่ โดนจับตูดด้วย มีจะขาหลังใส่ด้วย
ดูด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 
ดูดดูดดูด
ดูดว่านี่ดูดดูด
ดมกลิ่น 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 <laughs> ลีลาเยอะจริงๆเลย
ปิ้ว ไม่อยากให้ไปโกรธเขาละ ก็นิ่งไป
ไม่กอดหรอก ไม่กอดหรอก
โอ้ก็ได้โอ้มาสูงบน สูงบน
<laughs> รอจังหวะแค่นั้นเอง
รู้เองว่าทำอะไรคิดอะไรรู้หมดแล้ว
<laughs> รู้หมดแล้วถ้าใครไม่รู้ว่าเสียเชิงแย่เลย
เห็นไหมทำคืนนะชูบนชู
ดูดูดู ดูอ่อยอ่อยนะคะอ่อยให้ประโยคนะคะนี่
บน
ไม่ใช่อะไรนะคะอ่อย อ่อยควาญต้นให้ประโยคแล้วก็จะจัดการ
ไม่เสียเชิงเองนั่นแหละ
ไม่ธรรมดานะคะนี่
เสียเชิงตอนเด็กๆแล้ว
ใครไม่รู้ ท่าไพรวัลย์นี่เสียท่าแย่เลยเพราะควาญต้นโดนมาแล้ว2 ดอก
สองครั้งมารู้เลย
ก็เลยรู้ชั้นเชิงดี ว่าเจ้ารถถังคิดอะไรอยู
หนึ่ง ส่อง อ่ะหนึ่งส่อง
นี่แน ตานี่ตามี
ดูดเหรอ
ดู ดูดดึงเลยนะดูด <laughs> ดูดแรงมาก ดูดแรงมากเลย
อยาก เด็กดูดี
<laughs> ไม่ธรรมดา เมื่อกี้ไม่ได้เอาวิตามินซีมาให้กินเนาะ
เออ
เดี๋ยววันหลังจะเอาวิตามินซีมาให้ กิน วิตามินซีของสายฝนนะคะ
ตุ๊กจะดูหลุดเลย
โอ้ ดูดแรงมากอ่ะ
ดูแลกันจริง
ไม่ใช่นมแม่ผักบุ้งนะ
นิ่งนิ่ง
คิดถึงนมแม่ผักบุ้งหรือเปล่า ดูนิ่งดูนิ่ง
นิ่ง
นิ่งนี่คือนิ่งอะไรอ่ะ ตั้งหลัก ตั้งหลักดมกลิ่นหรือเปล่า เหม็นหรือเปล่า <laughs> เหม็นหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนว่ามือจับยามา มือจับยามาเลย ยาใส่คน มีกลิ่นอยู่
หรือว่าดมกลิ่นน้อง ได้กลิ่นน้องหรือเปล่า เพราะว่าควานต้นกอดน้องมาเมื่อกี้ กอดสายฝนมาเมื่อกี้ อยากเล่นกับน้องหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
แล้วยายจะพาไปเล่นกับน้องให้หนูอันนั้นก็พาจูไปเล่นกับน้องให้หนูเดินเป็นก่อน
เพราะว่า ไพวันช่วงที่อยู่กับ
ให้หนูเข้าโรงเรียนแล้วจะพาไปเล่นกับน้องโอเค
สายฝนก็ผูกพันกับสายฝนนะคะ
โอเค
เวลาน้องจะไปวัดนี่ดิ้นอยากไปด้วยใหญ่เลยนะ
โอเค
แต่ต้องห่างกันสักพักก่อน เพราะว่า ยังพาเดินไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าโรงเรียน
เดี๋ยวไปลองจะพาวิ่ง
กลัววิ่งเตลิดไป
ไปเลย
ที่อื่นนะคะ ไล่จับกันยากอีก ก็ต้องให้ น้องคุ้นชินกับสภาพแวดล้อม แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เก่งมากแล้วนะคะ เริ่มเก่งมากแล้วไพวัน อีกสักหน่อยก็ได้เรียน กอไก่สระสระอาก็จะได้รู้ สิ่งต่างๆรอบตัว ก็จะเป็นซุปตาต่อไปนะคะ ซุปตารถถัง เราก็มาอัปเดต ความน่ารักของเจ้ารถถังไพวันนะคะ เด็กชายบุญสิริ ให้ FC ได้ รับชมกันทางช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง สายฝนวัดป่าอาเจียงของเราด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยใน ภาพอาจจะสั่นเพราะว่าไม่ได้ใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ ก็อาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าอากาศช่วงนี้เย็นนะคะ ไม่มีลมแต่ว่าเย็นมากนะคะ ก็อาจจะทำให้ สั่นๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ แต่เราก็จะมาอัปเดตความน่ารักของสายฝนและก็ไพวันให้ FC ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยววันไหนที่ไพวันเข้าโรงเรียนก็ จะได้ชมความน่ารัก ของเจ้ารถถังนะคะ เมื่อกี้ล่าเริงนะคะ อยากหยอก เห็นควานต้นไม่ได้นะคะ โชว์ฟอร์มเลยนะคะ ขี้อ้อนให้หยอกนะคะ น่ารักมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ